สวัสดีค่ะ วันนี้นะครูจิ๊บนะก็ตื่นแต่เช้านะมาเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดครูจิ๊บเองนะ ก็มาหาซื้อขนมนะคะ ไปฝากเด็กๆนะ ตามไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ โดยนะครูจิ๊บก็ยังไม่ได้แจกขนมนะคะ มีเงื่อนไขว่าให้เด็กๆนะ ตั้งใจทำงานนะหนึ่งหน้านะคะ เอามาแลกกับขนมนะ
ตั้งใจเรียนมาก นี่ คนเก่งคนอะไรอ่ะ
ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เลือกแล้วอ่ะ
แกะเลยครับ
แกะไปยัง อ่ะให้เลือกทีหนึ่งอ่ะ
ใช่ ไปเปลี่ยนนะคะ โอ้โหเองเคยเองเองได้ฟัง
เด็กๆนะก็ตั้งใจทำงานกันมากเลยนะคะ เพราะว่ามีเป้าหมายก็คือขนมคนละหนึ่งชิ้นนั่นเองนะ ขนมก็ยังรอเด็กๆอยู่นะคะ
ไหนเอาไหน ไหนเอางานอะไรมาแลก นี่งานสวยด้วย ค่ะ เอาอะไร โอเค เลือกเลย
ขอขนมมาหนึ่งนะคะ
เออ โอเค อ่ะเลือกเลยหนึ่ง อะไรดี โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนใจ <laughs> โอ้โห อ่ะเลือกเลยหนึ่งชิ้น โอเคครับ ขอบคุณครับ เออ ไหนหันเลยหันให้คุณดูดูก่อน โอ้โห สวยไหม สวยค่ะ เอาอะไรคะ อ่ะขอบคุณค่ะด้วย อ่า เปลี่ยนได้ครับ ตอนนี้เลยห้ามแกะนะ แกะแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะ
เอาอะไร
เลือกเลย อ่ะลูกเลือกเลย เอาอะไร ขนมอะไร
ตัวสี นี้ครับ
อ่า มีสามสีไหนดูดิสีอะไร เอาน้ำเงินไปครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้โห อ่ะเลือกเลยหนึ่งชิ้น ไป อันไหนก็ได้ โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ามา ต้นกล้ามา โอ้โห สวยเลย ดีมาก อ่ะเลือกเลยหนึ่งชิ้น ครับ ขอบคุณครับ ครับ โอเค อ่ะเลือกเลยหนึ่งชิ้น ขอบคุณค่ะ โอ้โห สวยจริง อ่ะเลือกเลยหนึ่งอัน เอาลายเลือกเลยหนึ่งอัน อ่ะขอบคุณครับ ครับผม
ไม่มีลิขิตนะครับ
โอเคครับ อ่ะเลือกอันหนึ่ง เลือกอันหนึ่ง เอาไหนก็ได้ อ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับด้วย เออ ครับ อ่ะเลือกเลยหนึ่งอัน
อันนี้อันนี้ไม่เผ็ดอร่อย
อ่ะ
เผ็ดจัดจ้านค่ะ
อ่ะดูงาน อ่ะเดี๋ยวไประบายสีให้เสร็จนะ
ครับ
อ่ะเลือกอันหนึ่ง
อัด อัด
อ่า
เอานี้แล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เออ
กินได้เลยไหมฮะ
อ่ะดูนะ ดูงาน อ่าอ่าอ่าเลือกอันหนึ่งยังลูกยัง เลือกอันหนึ่งครับ อ่าขอบคุณครับด้วย ขอบคุณครับ อ่าเลือกอันหนึ่งครับ โอเคครับ ดี อ่าลูกได้อะไร โอเค โอ้ยเบนโตะจะขายดีหน่อยๆนะ อร่อยเปล่า เออ อร่อยครับ เอาหวานเจี๊ยบเลย โอ้อร่อยไหมอร่อยไหม
ก่อนกลับบ้านนะ เด็กๆก็รวมตัวกันมาช่วยกันอวยพรให้ครูจิ๊บด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย
ขออะไรนะ
ขอให้ครูมีความดีมีความสุขขอให้คนอายุยืนยาวแข็งแรง
โอ้ โอ้โอ้โห
ขอให้ครูเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
เอออ่ะไป
ไม่ป่วยไม่ไข้ครูอยู่กับพวกหนูไปนานๆนะคะ
อืมโอเค
ขอให้ครูทำทุกอย่าง ไปนานๆสวัสดีค่ะคุณครู